หัตถเมนบทที่หกสิบเอ็ด ท่าเดียวพิชิตชัย พริบตาที่รวดเร็วดุจประกายไฟเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือผ่านส่งเสียงคำรามเบาๆขึ้น และเห็นร่างท่านคล้ายดาวตกจากฟ้าล่วงลับลงอย่างรวดเร็ว ถ้าร่างนี้เร่งร้อนพิสดารยิ่งกับเป็นวิชาเทียนฮุดลิ่มห่วม บรรพชิตเยือนสุราอันเป็นยอดวิชาแขนงหนึ่ง ในศิลปยี่นอกจากเจ้าสำนักแล้วมีแต่หัวหน้าตึกผู้ดูแลหอและวิหารต่างๆจึงสามารถร่ำเรียนวิชาแขนงนี้เซี่ยกูที่รู้สึกเหนือความคาดหมาย ก้าวเท้าก้าวที่แปดทิ้งร่างลงอย่างเร่งร้อนสะบัดฝ่ามือทั้งสองลง พลังฝ่ามือแกร่งกล้าวรุนแรง หนักหน่วงปานพเนินเหล็กกดทับใส่เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือ นี่คือวิชาฝ่ามือป่วนศิลาของสำนักเสียวลิ้มเป็นเหตุพิพาทระหว่างเซี่ยกูทิวกับเสียวลิมยี่ กวนท่าที่จู่โจมออกในตอนนี้คือท่าสองมือแยกบรรพตนั่นเอง พร้อมกันนั้นกระแสพลังที่แฝงไปกับกระบวนท่ายังแฝงลมปราณอ่อนอยู่เยียบซึ่งกระสุนดาราถ่ายทอดเข้าสู่ร่างตน สีหน้าเลี้ยวติ้งซึ่งสืบปรากฏแววตื่นตระหนกร้อนรุ่มเดือดดาลขึ้นอีกคราว เซี่ยกูทิวถึงกับคิดใช้ท่าฝ่ามือปลดศิลาโค่นเลี้ยวติ้งซึ่งสืบพ่ายแพ้ สำหรับกับศิษย์เสียงยีนับเป็นการเหยียบประดาบอันยิ่งใหญ่จริงๆเลี้ยวติ้งซึ่งสือกบกรามกรอดย่อร่างตามลงเป็นท่วงท่าครึ่งยืนครึ่งนั่งใช้มือขวายันพื้นสองเท้าผ่านเตะกลาดขึ้นไปดุจสายฟ้า ท่วงท่าเลี้ยวติ้งซึ่งสื่อประหลาดล้ำกวนเพลงที่ใช้ยิ่งคาดคิดไม่ถึงมาก่อน ชนชาวมุสลิมทั่วไปหารู้รู้ไม่ว่าสำนักเสียมยี่ยังถนัดจัดเจนกระบวนท่าเท้า ที่แท้นี่เป็นยอดวิชาที่ไม่ได้แสดงต่อคนภายนอกของเสียมยี่ นามโงงักหุงเทียนขาหัวเพ่งเท้าโยกคอนห้าบรรพต ภายใต้การคุกคามจากเซี่ยงกูทิวเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อถึงกับทุ่มเทใช้ยอดวิชาประจำสำนักออกมาซ้ำๆซ้อนๆ เห็นพลังฝ่ามือหนักหน่วงดุจขุนเขาเงาเท้าแน่นขนาดซับซ้อน ทะลักหนุนเนื้อเข้าปะทะกัน โครม หลวงจีนเสริมยี่ที่ชมดูล้วนใจเต้นระทึกแทบกระดอนจากปากเพ่งตาพยางคือกลางวงโดยมิกระพริบ สองฝ่ามือสองเท้าปะทะกันกลางอากาศอย่างถนัดดี เลี้ยวติ้งซิกสือแทบกระแทกนั่งลงรวบรวมเรี่ยวแรงดิ้นรนลุกขึ้นซุนเสถอยไปเจ็ดไปเก้าอย่างเสียหลัก ร่างที่กาอากาศของเซี่ยงกูทิวลอยลิ่วไปอีกทิศทางหนึ่งผ่านก้าวเท้าที่ก้าวออกทิ้งตัวลงสู่พื้นปักหลักยืนหยัดมั่น หลักวิชาสำนักเสียวลิ้มล้วนลึกล้ำพิสดารน่าตื่นตาตื่นใจยิ่ง วิชาฝีมือของเซี่ยงกูทิวยิ่งน่าแตกตื่นสถานโลกลมหายใจเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อดักตัวขึ้นใบหน้าเซี่ยงกูทิวก็แดงเรื่อขึ้นวูบ ประกายตาสีสายประสายศพกันแนวนิ่งไม่กระพริบแม้สักคราเดียว ยามกระทันหันทั้งสองฝ่ายอยู่ในสภาวะยืนประจันกัน มีขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวหนึ่งเป็นเทพหัตถมิน ที่ได้รับประสบการณ์ปาฏิหาริย์สถานสะเทือนวงนักเลงปัจจุบัน อีกหนึ่งเป็นบรรพชิตสูงศักดิ์ควรคู่กับการเป็นปรมาจารย์วิชาฝีมือ ทั้งสองต่างรับรู้ถึงพลังการฝึกปรือกันและกัน ยามนี้คล้ายกำลังพักผ่อนโคจรลมปราณครุ่นคิดหาทางเอาชัย ทันใดเซี่ยงกูทิวคำรามเบาๆติดกายปราดดุจสายฟ้า โถมตรงเข้าหาเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือ ร่างยามลอยอยู่กลางอากาศฝ่ามือทั้งสองก็สะบัดฟาดออก ฝ่ามือขวาปรากฏกำลังภายในอันเข้มแข็งแกร่งกร้าวทะลักทลายไป ใช้ออกด้วยกระบวนท่าในฝ่ามือป่นศิลา ส่วนฝ่ามือซ้ายจู่โจมจากตำแหน่งแง่มุมที่พิสดารสุดคาดคิด กลับเป็นหลักวิชาในจักรวาลแปดตลบ เซี่ยงกูทิวใช้วิชาสองแขนงออกในเวลาเดียวกัน นับเป็นเรื่องที่น่าแตกตื่นตระหนกถึงเพียงไหน ตามหลักวิชาบู๊ไร้ด่างเป็นไปไม่ได้แต่เซี่ยงกูทิวกลับใช้ออกแล้ว คราวใต้คาง เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือปลิวพลิ้วไสวไป แทบไม่เชื่อสายตาตนเองไม่เพียงแต่ท่านเหล่าลูกจีนที่มีพลังการฝึกปรือหลายสิบปีขึ้นไป ล้วนรู้สึกว่าความสูงส่งของพลังฝีมือความลึกล้ำด้านกำลังภายในของบุรุษหนุ่มผู้นี้ อยู่นอกเหนือขอบเขตอายุขัยอย่างสิ้นเชิง ยามนั้นเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือสลับเท้าพลิ้วถอยไปสองก้าว สึกเข้าหาจากอีกทิศทางหนึ่ง ท่านจู่โจมทั้งมือเท้าครอบคลุมใส่จุดกิมทั้งโป้ยโก้ คีเล้งตรงเก๊กซึ่งกระจายอยู่ทั่วสัมภากายของเซี่ยงกูทิว มิว่าท่าเท้าเพลงฝ่ามือล้วนพิเศษพิสดาร เป้าหมายที่จู่โจมโหมกระหน่ำก็ผิดแผกแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เซี่ยงกูทิวแค่เสียงดักเปลี่ยนกายมาด้านข้างจากนั้นถลันเข้าหา ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจะเปิดฉากปะทะหักหาญอย่างตื่นเต้นระทึกขวัญขึ้น และเห็นเงาหมัดประกายฝ่ามือฉวัดเฉวียนกลองภายในลักหนุนเนื้อเข้าหาดุจระลอกกลางทานทารา กระบวนท่าที่ใช้ล้วนเป็นไม้ตายสุดยอดความหนักหน่วง แกร่งกล้าวของกระแสพลังกระพือชายจีวรเหล่าลูกจีนพิ้วปลิวไสว ชั่วพริบตาผ่านพ้นไปอีกสามสิบกระบวนท่า เรียวติ้งเซี่ยงสือยิ่งหักหายิ่งสุขุมหนักแน่น ทุ่มเทกระบวนท่าเพลง ออกไม่หยุดยั้งหน้าผากเซี่ยงกูที่ประกลับปรากฏหยาดเหงื่อไหลเสริม นั่นหาใช่กำลังภายในไม่ติดปฏิปต่อหากแต่สืบเนื่องจากความร้อนรุ่นกระวนกระวาย ด้านพลังการฝึกปรือเซี่ยงกูทิวยังลึกล้ำกว่าเรียวติ้งเซี่ยงสือ แต่ประสบการณ์รอบรู้เกี่ยวกับบุญท่าเป็นรองฝ่ายตรงข้ามอยู่ เซี่ยงกูทิวทยอยใช้ท่าจักรวาลแปดตลบของเท่าข้อประหลาด วิชาเจ็ดท่าวิญญาณประจำตระกูลเซี่ยงกัวผสมผสานกับเพลงฝ่ามือโปรดศิลาออกไป ยังคงไม่อาจหักหาเอาชัย เมื่อเป็นเช่นนี้เซี่ยงกัวเรียกทิวได้แต่ย้อนทบทวนใช้ออกอีกครา ฝ่ามือโปรดศิลาเป็นยอดวิชาสำนักเสียน้ำยี เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือย่อมเข้าใจกระจ่างมิรอให้กวนท่าจู่โจมถึงตัวก็ตีโต้สนองคืนมา ส่วนจักรวาลแปดตลบแม้พิสดารประหลาดล้ำแต่เมื่อใช้ออกเป็นครบสองเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือเริ่มคำนวณแนวทางกระบวนท่าได้สามารถคลี่คลายสลาย เจ็ดท่าวิญญาณย่อมเป็นเฉกเช่นกันไม่เป็นผลคุกคามต่อเลี้ยวติ้งเซี่ยงสืออีก เซี่ยงกูทิวอดยอมรับนับถือความลึกล้ำไพศาลของหลักวิชาเซียงยี่ไม่ได้แต่ด้วยนิสัยดื้อรั้นชอบเอาชัยยังคงร่ำร้องในใจ เราไม่อาจพ่ายแพ้เด็ดขาดอย่าว่าแต่การต่อสู้ครานี้นับเป็นการเดิมพันชีวิต หากแม้นพ่ายแพ้อาจไม่สามารถรักษาชีวิตไว้ เพียงแต่หากคิดเอาชัยเพียงแต่พึ่งพาวิชาหัตถ์จอมฟ้าอันเกรี้ยวกราดสุดยอด เซี่ยงกูทิวมั่นใจว่าขอเพียงใช้หัตถ์จอมฟ้าออกก็สามารถปิดชีวิตเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือน่าเสียดายที่ก่อนหน้าเซี่ยงกูทิวลั่นปากไว้ว่าสำหรับกับเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือตนจะไม่ใช้วิชาหัตถ์จอมฟ้า บัดนี้หลวงจีสือยี่เพียงชมดูอยู่ด้านข้างไม่ได้ฝืนคำมั่นสัญญา สอดแทรกเข้ามาช่วยเหลือเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือเซี่ยงกูทิวไหนเลยตบัดสัตว์คืนคำเป็นที่ย้ายหยันใหญ่ไผ่ของชนชาวมูลิม มิฉะนั้นเซี่ยงกูทิวจะยินยอมพ่ายแพ้ถูกทำร้ายบาดเจ็บตกตายหรือ เซี่ยงกูทิวมาเกิดความคิดหักล้างกันเองมีอยู่หลายคราคิดใช้วิชาหัตถ์จอมฟ้าออก แต่แล้วหักห้ามตนเองไว้ยามนั้นท่าจู่โจมของเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือผ่านแปรเปลี่ยนกลับกลาย พุ่งฝ่ามือทั้งสองออกสภาวะฝ่ามือถนัดชัดแจ้ง แปรเปลี่ยนจากรวดเร็วเป็นเชื่องช้าทั้งปราศจากกำลังภายในแผ่พุ่งออกมา เซี่ยงกูที่งงงานผู้มาเกิดพิศวงสงสัยขึ้นความคิดไม่ทันสิ้นสุดพลังกดดันที่ไร้สภาพก็กดกระหน่ำมาถึงดุจขุนเขาทลายลง นี่เป็นหลักวิชากังเล้งตัวโป้ยเจียแปะฝ่ามือพิชิตมังกร ประจำคณะผู้อาวุโสนามเซี่ยงหุ้นห้วยโงเมขากลั่นสายฝน ถ้าฝ่ามือนี้เป็นเฉกเช่นกับนามกระบวนท่าตอนแรกดูเผินๆธรรมดาสามัญ พริบตาที่ใกล้จุดโจมถึงตัวคู่ต่อสู้พันแปรเปลี่ยนเป็นเกรี้ยวกราดดุดัน โดยปราศจากวี่แววล่วงหน้ามาก่อนเรียวติ้งเซี่ยงสือคำนวณแน่ว่าเซี่ยงกูที่ไม่รู้ซึ้งถึงเคล็ดความกระบวนท่านี้ดังนั้นคิดหมายใช้สยบศัตรูเอาชัย จริงดังคาดหมายเซี่ยงกูทิวคล้ายคาดคิดไม่ถึงมาก่อน พลังภายในพอทะลักทลายจากใจกลางฝ่ามือเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือ เซี่ยงกูทิวก็พลิ้วถอยไปด้านหลังแต่ทว่ายามล่าถอยอย่างฉุกละหุก จึงเปิดเผยช่องว่างรอยโหว่ปรากฏลางแพ้คืน เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือตวาดกล้องสืบเท้าก้าวตามติดยังคงใช้ออกด้วยกระบวนท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลง กลางภายในอันหักโหมดุดันโถมทับใส่เซี่ยงกูทิวดูดพเนิมเหล็ก หลวงจีสือยี่ทั้งหลายร้อยรูปรู้เข้าใจว่าเซี่ยงกูทิวต้องพ่ายแพ้แน่นอน ต่อให้เปลี่ยนเป็นหลวงจีนเลี้ยวห่วมเลี้ยวอีกที่เป็นศิษย์สำนักเดียวกัน ก็ไม่สามารถหลบรอดจากท่าฝ่ามืออันดุร้ายเกรี้ยวกราดนี้ น่าเสียดายที่พวกท่านละเลยลืมเลือนว่าคู่ต่อสู้ของเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือตอนนี้ คือเทพหัตถมินพิชิตอัจฉริยะต่างไห้ ทำลายล้มล้างนิกายกล้วยไม้แดง พวกท่านยิ่งคิดไม่ถึงว่าเซี่ยกูทิวจงใจเสแสร้งแสดงเป็นลางแพ้ ที่แท้ช่วงเวลานั้นเซี่ยกูทิวพลันบังเกิดความคิดประการหนึ่ง วาบสู่ห้วงสมองคิดพลิกแพลงสถานการณ์เฉพาะหน้า สภาวะฝ่ามือเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือพอคุกคามติดตามมาเซี่ยกูทิวพลันตวัดสองมือขึ้น ฉาดฉาดเซี่ยกูทิวเคยใช้เวลาฝึกฝนสายตาและพลังข้อเป็นเวลาหนึ่งปีครั้งครั้งนี้พอล้างมือขึ้นจึงพะทะฝ่ามือกับเลี้ยวติ้งเซี่ยงสืออย่างถนัดถนี ดังนั้นฝ่ามือทั้งสองข้างประกบสนิทกันเงาร่างทั้งสองสายยืนประจันกันแน่วนิ่งเซี่ยกูทิวกับคิดหักล้างกำลังภายในกับเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือพิสูจน์ผลแพ้ชนะกัน อากัปกิริยานี้ทั้งรวดเร็วว่องไวทั้งเหนือความคาดหมายทุกผู้คน สุดที่ทุกผู้คนจะคาดคิดมาก่อนเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือแม้คิดหลีกเลี่ยงจากการปะทะก็ทำไม่ได้ กล้ามเนื้อบนใบหน้าเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือกระตุกเข้าหากันความภาคภูมิละพองเสื่อมสลายสิ้น รู้สึกมีกำลังภายในคล้ายลอกคลื่นทยอยไล่แผ่ทะลักจากสองมือเซี่ยงขุนทิว เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือถึงกับถูกกระแทกถอยไปก้าวใหญ่สองเท้าจมลึกไปในพื้นหิน เหล่าลูกจีนที่ยืนชมดูอยู่แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง นี่เป็นไปได้หรือเรื่องราวที่ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นไปไม่ได้ล้วนเป็นไปแล้วจิตใจที่เพิ่งผ่อนคลายลงของเหล่าหลวงจีนพลันเต้นระทึกหวั่นไหวขึ้นอีกคราว ร่างฝีมือของเทพหัตถบิลเซี่ยงกุนทิวนับว่าสถานขวานผู้พบเห็นจริงๆหลวงจีนทั้งหลายร้อยลูกบังเกิดความวิตกกังวลแทนหัวหน้าคณะผู้อาวุโส ซึ่งรับมอบหมายให้ดำเนินการแทนเจ้าสำนักจนเปี่ยมล้น เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือหน้าเคร่งเครียดจริงจังเร่งเร้ากองกำลังภายในขึ้นกัดฟันยืนหยัดม่านสะกดข่มเลือดโหลดที่พุ่งผ่านเร็วลง พลังการฝึกปือของเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือลึกล้ำเหนือธรรมดาจริงๆหากเปลี่ยนเป็นผู้อื่นคงถูกกระแทกท้านจนชีพจรหัวใจขาดสะบั้น กากโลหิตสิ้นใจตายแล้ว หลายสิบปีมานี้เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือฝึกปือวิชาฝีมือ ไม่เคยออกจากซุ้มประตูวัดเสี่ยวลิ่มยี่มาก่อนความลึกล้ำกล้าแข็งของกำลังภายใน ไม่มีซีเฮียตีใดในคณะผู้อาวุโสทัดเทียมเปรียบได้ บัดนี้บุรุษหนุ่มอายุไม่ถึงยี่สิบปีเบื้องมีพลังการฝึกปรือลึกล้ำป่านนี้นับเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมดานัก เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือคล้ายสะทกสะท้อนแต่ก็คล้ายมันเกิดความหวาดหวั่นขาดเขลาเล็กน้อย ดังนั้นเองเซี่ยงกูจิ้วจึงเปลี่ยนจากการ ปรากระบวนท่าเป็นหักล้างกำลังภายในกัน ยามกระทันหันหลวงจีนทั้งหลายร้อยรูปล้วนเบิกตาจ้องมองมา กระทั่งลมหายใจก็ไม่กล้าระบายออกโดยแรง การหักหาญครานี้ดูเผินๆปราศจากความตื่นเต้นระทึกใด แท้ที่จริงคับขันจวนเจียนยิ่งกว่าถาโถมเข้าประหัตประหารกันอีก ในวิหารใต้ฮงปอเตย นอกจากเซี่ยงกุนทิวแล้วทั้งหมดล้วนเป็นศิษย์ศิลำยีทั้งนั้นล้วนมุ่งหวังว่าผู้ที่พ่ายแพ้คือเซี่ยงกุนทิว กาลเวลาผ่านไปอย่างแช่มช้าฝ่ามือทั้งสี่ข้างยังคงประกบแนบสนิทไม่ผ่อนคลาย ในสถานการณ์เช่นนี้มิว่าผู้ใดก็ไม่มีกระใจคาดคำนวณว่าผ่านพ้นไปนานเท่าใด พลันเห็นหน้าผากเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อปรากฏหยาดเหงื่อไหลซึมใบหน้าซีดเผือดลงทีละน้อย สองตาเซี่ยงกุนทิวกลับเจิดจ้าวาววับท่วงท่ากระตือรือร้นจนคึกคัก กลางภายในของเซี่ยงกุนทิวยังคงทะลักทลายจากฝ่ามือทั้งสองดุจด่างกระแสน้ำกลางมหาสมุทร นี่เป็นเรื่องยากยิ่งจะเชื่อถือได้ควรทราบว่ากระดูกขังหัวใจอันเป็นด่านอุปสรรคของการฝึกปรือฝีมือ ถูกขับออกจากร่างเซี่ยงกุนทิวแล้วกำลังภายในสามารถทะลักขึ้นถึงกระหม่อม หมุนเวียนผ่านจุดใหญ่น้อยและชีพจรลับต่างๆอย่างปรุโปร่งกำลังภายในสามารถก่อกำเนิดโดยไม่ขาดตอน แม้แต่เชื้อโลหิตของทารกสุริยันจันทราก็หล่อหลอมรวมกับพลังงานฝึกปรือประจำตัว ผสมผสานจนลึกล้ำเข้มแข็งเหลือประมาณ ตลอดทั้งร่างซี่กุนทิวคล้ายขุมคลังกระแสพลัง กำลังภายในยิ่งมายิ่งกล้าแข็งถ่ายทะลักออกโดยไม่ลำบากยากเย็น เรื่องราวเหล่านี้ไหนเลยเป็นเรื่องที่ศิษย์สำนักเสียวลิ้มจะคาดคิดคำนวณได้ ชั่วครู่ให้หลังหยาดเหงื่อเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อถึงกับพร่างพรู ดุจห่าฝนถอยกลายเป็นหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า ศิษย์สำนักเสียวลิ้มคอยเห็นเช่นนั้นต้องสืบเท้ามาเบื้องหน้าทีละก้าวอีกลืมตัว สถานการณ์หากเป็นเช่นนี้สืบต่อเลี้ยวติ้งเซี่ยงสื่อต้องถูกกดคุกคามจนโค่นล้มแน่นอน เซี่ยงกูทิวนับเป็นบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวจริงๆแววหวาดหวั่นพรั่นพรึงบนใบหน้าเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือยิ่งมายิ่งเด่นชัดขึ้น ทั้งยังแฝงแววเจ็บปวดรวดร้าว เห็นแน่ชัดว่าเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือกำลังจะพ่ายแพ้แล้วทั้งอาจจะถูกกระแทกกระทั้นจนอวัยวะภายใน แหลกลานเสียชีวิตแต่ทว่าเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือพ่ายแพ้ได้หรือชะตากรรมของเซียนยี่ผูกพันอยู่กับท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น มุมปากเซี่ยงกุนที่ปรากฏรอยยิ้มน้อยๆขึ้นเร่งเร้ากำภายในอีกระลอกหนึ่ง ร่างเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือสั่นระลิกอย่างไม่อาจข่มกลั้นต้องถดถอยไปอีกสองก้าว ยามนั้นดวงตาของท่านทอประกายพิเศษพิสดารขึ้นบูบส่งเสียงขู่คำรามดังกึกก้องขึ้น เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือเบิกตาโปดโตโพยพุ่งประกายออกมาสองสาย คราวใต้ข่างทุกเส้นลุกชี้ฉานสารรูปแปรเปลี่ยนไปดูร้ายน่าตระหนก เซี่ยงกูที่รู้สึกว่าพลังต่อต้านของฝ่ายตรงข้ามเพิ่มพูนขึ้นอย่างกระทันหันต้องงงงานวูบกำเนิดขึ้น หรือฝ่ายตรงข้ามมีวิชาพิเศษพิสดารใดคิดใช้ออก ความคิดมิทันสิ้นสุดรู้สึกสองมือเบาหวิวเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือถอยไปสามวาอาจเป็นเมื่อปกติพฤติการนี้หวาดเสียวยี่เนื่องเพราะตอนที่ท่านถอนฝ่ามือถอยกาย อาจถูกกำลังภายในฝ่ายตรงข้ามกดกระหน่ำจนกากโลหิตสิ้นใจตาย ดีที่เซี่ยงกูที่งงงานวูบไม่ทันแผ่พุ่งพลัง ใส่ภาวะฝ่ามือเลี้ยวติ้งเซี่ยวสือ จึงรอดชีวิตอย่างหวุดหวิด ศิษย์สำนักเสียลิมยี่แปรเปลี่ยนเป็นตื่นเต้นวิ่งโลดพร้อมกับแฝงความพิศวงสงสัย ดูจากท่าร่างเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือแสดงว่าเป็นยอดวิชาอีกแขนงหนึ่งของเสียวลิมยี่ แต่หลวงจีในวิหารไม่มีผู้ใดเคยเห็นมาก่อน ปลายพลังจากสองมือเซี่ยงกูติ้วคล้ายพายุร้ายหอบหนึ่งก่อกวนจนวิหารใต้โค้งปอเตย ปั่นป่วนอื้ออึงเซี่ยงกูติ้วพอจู่โจมถูกอากาศธาตุจึงล้ากำลังภายในคืนกลับมา เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือพอเห็นเช่นนั้นต้องลอบชมเชยวาสนาตนเองในใจ ท่าล่างที่ท่านใช้ออกเมื่อครู่เป็นวิชาจิกฮวยเก้าเทียน ท่องล่องนภาอากาศในตักหม้อเอ็กกึ่งเก่งคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อของตักหม้อ คัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อของตักหม้อจะลึกแต่เคล็ดวิชาอันลึกล้ำสูงสุด มีแต่หลวงจีนทรงปริยัติธรรมจึงสามารถฝึกปรือ แม้แต่เลี้ยวติ้งเซี่ยงซือเองก็เพียงเรียนรู้วิชาในคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อไม่กี่ท่ายามนั้นกำลังขึ้น เรายายไม่ใช้ไม้ตายในคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อหากหันเอาใช้ฝ่ายตรงข้าม พอได้คิดสืบท้าไปก้าวใหญ่กล่าวว่า ประสบแซ่เสี่ยงกลัวพวกเราจะพิสูจน์ผลแพ้ชนะในบัดดล เซี่ยงกูทิวตาเจิดจ้าดุจสายฟ้ากล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นพ้องด้วยถึงเวลาพิสูจน์ฝีมือของพวกเราแล้ว เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือไม่รอรับฟังจบความก็พิ้วกายมา เซี่ยงกูทิวแทนที่หลบเลี่ยงกลับสึกเข้าหา ท่าล่างเซี่ยงกูทิวพิเศษพิสดารยิ่งสองมือกรีดเป็นรูปวงโค้ง มิว่าวิชาท่าล่างสภาวะฝ่ามือล้วนไม่เคยพบเห็นมาก่อน นี่เป็นกระบวนท่าเพลงใด โปรมเซี่ยง เลี้ยวติ้งเซี่ยงสือถูกกระแทกถอยไปเสียห้าก้าวมุมปากปรากฏโลหิตไหลซึมออกมา เซี่ยงกูทิวได้ชัยแล้วเลี้ยวติ้งเซี่ยงสือ ยืนซื่อสืมราวรูปปั้นศิษย์สำนักเสียวลิ้มก็แตกตื่นจนตะลึงลาน สำหรับกับเซี่ยงกูทิวชัยชนะครานี้ได้มาอย่างยากเย็นมิน้อย กระบวนท่านี้เป็นครึ่งท่าแรกของฝ่ามือเบิกภูผาในฝ่ามือปนศิลา ยังมีครึ่งท่วงท่าของท่าปีศาจคร่าขวัญในจักรวาลแปดตลบ และครึ่งกระบวนท่าของท่าวิญญาณละลองในเจ็ดท่าล่าวิญญาณ เซี่ยงกูทิวได้หล่อหลอมท่วงท่าทั้งสามเป็นกระบวนท่าเดียวดังนั้นสภาวะฝ่ามือพิจึงพิสดารไม่คาดฝัน ปรากฏการณ์นี้เพียงพอต่อการสถานฟ้าสะเทือนดินด้วยภูมิปฏิภาณปราดเปรื่องเป็นอัจฉริยะ เซี่ยงกูทิวกลับสามารถหลอมรวมวิชาฝีมือที่ผิดแผกแตกต่างสามประการจู่โจมใช้ออก ในที่สุดเซี่ยงกูทิวก็ประสบชัยด้วยวิชาฝีมืออื่น มิได้ใช้วิชาหัตถ์จอมฟ้าตามที่ลั่นปากไว้จริงๆ